สวัสดีครับ ช่องวัยรุ่นดูใบนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมกระท่อมเพาะเมล็ดนะครับ นี่ก็จะเป็นสายพันธุ์ หางกั้งชุมพรนะครับ นี่นะครับ ลงดินได้2 เดือนนะครับ ชุดนี้ ก็เพิ่งมาปลูกนะครับ เนี่ยบ้านที่ผมกำลังทำผมเพิ่งเข้าอยู่นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ที่ผมลงไปคือผมเพิ่งทำนะครับกระท่อม ที่ลงไปผมเพิ่งมาอยู่เนี่ย3 เดือนนะครับ3 เดือนเข้าเดือนที่4นะครับ พื้นที่น้ำท่วมนะครับ ผมก็เพิ่งเอาตั้งไว้ใส่เข่งไว้ข้างบนเพิ่งมาลงดินนะครับ นี่นะครับก็เริ่ม ได้ยอดแล้วครับ นี่ก็ออก3 ยอดแล้วนะครับ เนี่ยใส่ปุ๋ย ขี้วัวนะครับ ก็ใส่ขี้วัวไปบ้างน้ำท่วมหายไปแล้วครับ ตอนนี้ รอสักอายุสักอีกสักเดือนหนึ่งผมก็จะมาใส่ปุ๋ยเพิ่ม ให้เขานะครับ ให้มีสารอาหาร คือหยุดการเจริญเติบโตไป พักหนึ่งครับ เดือนนี้ปี๊ดเลยครับ ออกยอดออกอะไรดี นี่ก็จะเป็นเนี่ยครับ ขนส่งเสียหายนะครับ นี่ก็ยอดหัก แล้วผมมีเวลาผมจะมาตัดเสียบให้ทุกคนดูนะครับ ผมได้ยอดมาใหม่ก่อน ผมจะมาตัดเสียบให้ทุกคนดู นี่ก็เป็น ขนส่งมาหักนะครับ ผมก็เนี่ยครับมันแตก ขนาดนี้นะครับ แตกเยอะเลยนะครับ ผมไม่เด็ดออกนะครับ ผมก็ลองปล่อยลองดูนะครับ ผม ไม่ได้เก่งอะไรนะเพื่อนๆ ก็คือเรียนรู้กันไปนะครับ นี่คือออกยอด ออกมา1 ยอด นะครับ ชุดนี้จะเป็น หางกั้งชุมพรนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับใบ ใหญ่นะครับ ก็เขียวดีนะครับ ว่าต้นสมบูรณ์ดีนะครับ รากก็เริ่มเดินแล้วนะครับ เนี่ยครับ รากมัน โคนก็เริ่มใหญ่นะครับ นี่เป็น ต้นแฝดต้นเล็กนะครับ ไม่ใช่กิ่งนะครับ มันอยู่ขึ้นมาที่รากนะครับ ต้นนี้ ขึ้นมาที่ราก ตอนนี้ก็เริ่มพุ่งแล้วนะครับ เนี่ยครับ เริ่มพุ่งแล้ว ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ กระท่อมน้ำท่วมครับเพิ่งพักฟื้น นี่ ก็จะมีอยู่1 1 2 3 4 5 6 7ต้นนะครับต้นเพาะเมล็ดที่ผมได้เพาะไว้ อันนี้ก็ได้โน้มไว้นะครับ เนี่ยครับออก3ยอดแล้วนะครับเนี่ยครับ โน้มกิ่งต้นนี้อายุเดือนครึ่งนะครับเพื่อนๆ ผมได้ไปเห็น YouTube ของท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าป้าแกโน้มนะครับผมว่าอยากลองทำแบบนั้นนะครับพอดีได้ต้นแฝดด้วยนะครับต้นนี้ ผมก็จะจับโน้มให้หมดเลยนะครับแต่รออายุให้มันดีๆก่อนนะครับ เรียกมันโน้มให้เพื่อนๆชมนะครับ คือยอดก็เดินดีนะครับกำลังสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ โทรมมากเลยนะครับ ขนส่งแบบงอต้นของผมมาใส่ลังนะครับแบบ สงสัยว่าลังมันเปียกครับแล้วเขายัดมาเลยนะครับงอ มาถึงผมมี3ใบนะครับแล้วก็ ยอดเนี่ยม้วนมานี่นะครับ เขาพับมาแต่ไม่หักครับ โทรมนะครับใบเหลืองเนี่ยใบเริ่มเขียวแล้ว เหลือ3ใบ ผมพักฟื้นเป็นเดือนนะครับกว่าผมจะมาลงดิน ผมกลัวมันน็อกแดดเลยครับ อันนี้ก็ฟื้นแล้วนะครับ นะครับรากเริ่มเดินแล้วนะครับใบเริ่มใหญ่แล้วนะครับชุดนี้นี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับสงสัยโดน นี่ครับ เขียวปีนะครับชุดนี้ นี่ก็เป็นเสียบยอด เนี่ยครับพื้นที่เป็นป่ากระทุ่มทั้งนั้นเลยนะครับหลังบ้าน เนี่ยผมได้ชำไว้ทั้งนั้น เนี่ยครับเป็นต้นกระทุ่มเล็กทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยครับ ผมก็ได้เสียบ ผมมาใหม่ผมก็ลองเสียบทิ้งไว้นะครับ เนี่ยครับทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเมื่อกี้กดไปโดนซูมนะครับ เป็นป่ากระทุ่มเก่านะครับขึ้นนะครับอยู่ติดบ้านนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สำหรับต้นนี้ผม ว่าจะตัดออกแล้วเสียบยอดนะครับ แต่ผมจะมาลองตอนให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ผมจะเก็บไว้ ผมจะตอนไว้นะครับ แล้วก็ตอกระท่อมเนี่ยมาเสียบนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับสำหรับ การดูแลกระท่อมนะครับ ช่องทางติดต่อ Facebook ปาล์มตามเกมนะครับ แอดมาคุยมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ผมยังไม่มีกลุ่มนะครับ แต่จะทำกลุ่มให้เพื่อนๆสำหรับ เพื่อนๆที่ว่าสหายสายกระท่อมทั้งหลายนะครับ เราแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ งั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ครับ ลาไปเท่านี้นะครับ